ผม Akangee ครับ ในกรณีครับที่เราครับจอดรถครับกำลังจอดรถแล้วเราเปิดประตูออกมาครับ แล้วมอเตอร์ไซค์ชนครับ ชนประตูของเราแบบเนี้ยครับ ใครเป็นคนผิดครับ และประกันคุ้มครองหรือไม่ครับ ในการจอดรถครับ แม้ว่าเราครับจะจอดครับในที่ที่อ่าถูกถูกต้องตามกฎหมายครับ จอดในพื้นที่ที่ถูกต้องครับ ยังไงครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดรถครับโดยไม่ระวังครับ แล้วมอเตอร์ไซค์มาชนครับ เขาให้เราเป็นฝ่ายผิดเสมอครับ แต่ว่ามันจะผิดมากผิดน้อยครับ ก็มีอยู่ สอง กรณีครับ เช่น กรณีที่เราครับจอดเข้าฝั่งซ้ายครับชิดชิดซ้ายเรียบร้อยแล้ว เราอยู่ฝั่งคนขับครับ เราไม่ระวังครับ เรารีบเปิดออกมาปุ๊บ มอเตอร์ไซค์มาชนแบบนี้ครับ คือแบบผิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับผิดอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือประเภทว่าจอดครึ่งกลางๆครับ แล้วมอไซค์ครับ ด้วยความที่เขาประมาทเขารีบครับแซงซ้ายแบบนี้ครับ ฝั่งคนที่นั่งครับผู้โดยสารครับ รีบเปิดประตูออกมาแล้วชนแบบนี้ครับ เขาให้ประมาทร่วมครับ ในการเคลมของของประกันครับ ก็จะเคลมครับ ได้ครับทุกประเภทครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคุ้มครองครับทำประกันประเภทหนึ่งประเภทสองพิเศษ และประเภทสามพิเศษครับ รถของเราครับก็จะได้คุ้มครองด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราครับทำประเภทสองกับประเภทสามครับคุ้มครองครับรถของคู่นี้ครับรถก็คือรถมอเตอร์ไซค์ครับ ส่วนรถของเราครับ ซ่อมเองครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ออกมาครับเป็นการประมาทร่วมแบบนี้ครับรถของเราครับเขาให้ความครับคุ้มครองครับ ส่วนรถของคู่กรณีครับก็ใช้สิทธิ์ของประกันครับ ก็คือเขาต้องซ่อมของเขาเองครับ อย่างไรก็ตามครับเวลาขับรถครับมีสตินิดนึงครับ แล้วก็จอดรถครับดูครับข้างหลังครับมีมอเตอร์ไซค์มาหรือไม่ครับ หรือว่ากดไฟเลี้ยวครับให้เขาทราบครับ เขาจะได้ระวังตัวครับ มีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับพิมพ์ Mahahengภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ